ครับในกระบวนการแก้ไขเรื่องของภาพหยาบครับนะ ก็จะลงลึกไปอีกครับนะก็คือตรง บนเขาเรียก T-bar นะครับนะ สังเกตดูตรงจุด T ตำแหน่ง T สองศูนย์ สองหนึ่งครับนะ ผมจะใช้วิธีการจำระหว่าง T สองศูนย์ กับ สองหนึ่งนะ จำถึงกันนะครับนะ แล้วก็มาต่อโยงใส่กับไฟ สิบหกโวลต์นะตรงขั้ว C ตำแหน่ง C สองสามสามนะครับนะ ตรงนี้นะครับนะตรงนี้ นะครับ อันนี้ไว้แก้ไขเรื่องของอาการภาพหยาบนะเดี๋ยวทำสดให้ดูครับนะ ก็เดี๋ยวทำสดๆเลยนะครับนะ แก้ไขภาพหยาบนะครับ ซึ่งก็พี่น้องก็สามารถทำได้เลยนะครับนะเรื่องของ แก้ไขปิดแล้วนะเขาเรียกหลังจากสีเพี้ยนหรือภาพหยาบแล้วครับนะเราก็จะมาแก้ไข ได้เลยนะครับนะอันนี้ผมจะโยง ลายสองลายนะครับนะตรงตำแหน่ง ที สองศูนย์ กับ ที สองหนึ่ง ครับนะ จำหากันนะครับนะ แล้วก็โยงเข้ากับ ตำแหน่ง C C สองสามสามนะครับซึ่งตรงนี้ครับนะเป็นแรงไฟประมาณ สิบหกโวลต์ครับนะ ฝั่งหนึ่งจะเป็นไฟฝั่งหนึ่งจะเป็นกาวนะครับ เข้าไปดูรายละเอียดครับนะผมลองตัดกีก่อนนะครับนะ อันนี้ทำสดๆให้ดูนะครับนะเพราะนั้นถ้าพี่น้อง สนใจที่จะเข้าอบรมนะครับนะวันที่สิบเก้านี้นะครับเจอกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับนะ จัดโดยร้านประเสริฐปลาแหลกนะครับนะ โอเคนะครับนะ ลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวตรวจรายละเอียดนิดนึงครับนะ ตรวจเช็ครายละเอียดก็คือดูว่ามีตัวไหนช็อตไหมนะครับนะ อ่าแล้วเราดูด้วยกันนะครับนะว่าที่ผม บัดกรีลงไปเนี่ยคือตรงไหนนะครับนะ จุดที่ บัดกรีเลยเชื่อมต่อนะครับนะ นะครับตรง ที สองหนึ่ง กับ ที สองศูนย์ ครับนะ จำถึงกันแล้วก็เอามาต่อเข้ากับ ไฟ บวก สิบหกโวลต์ครับนะตรง C ตำแหน่งสองสามสามนะ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องดูครับนะอันนี้เป็นการแก้ไขเรื่องของ <coughs> อาการ ภาพหยาบนะครับนะภาพหยาบ เดี๋ยวเสียบปลั๊กดูนะครับนะ เสียบปลั๊กปั๊บนะครับนะ ผมเปิดเครื่องนะครับนะ มาลุ้นกันครับว่า มันจะสวยเลยไหมนะครับ เปิดเครื่องนะครับนะภาพติดเราติดแล้วนะครับนะ เดี๋ยวดูหน้าจอกันนะครับ โอ้ หน้าจอสวยกิ๊กเลยนะครับนะ เพราะนั้นถ้าพี่น้องเพื่อนช่างนะครับนะมีโอกาสนะเรียนเชิญนะครับนะ เจอกันได้เลยครับนะที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับนะ วันที่สิบเก้าพฤษภานี้นะครับนะ เจอกันครับนะ วันนี้เอาแค่นี้นะครับนะเจอกันสวัสดีครับ